แม่ผัววางแผนฮุบมรดกสั่งน้องผัวทำร้ายฉันต่อหน้าทุกคน แต่ในวันท่านปู่เปิดพินัยกรรม ความจริงที่ไม่มีใครคาดคิดก็ถูกเปิดเผย ลมเย็นยามเช้าพัดแผ่วผ่านหน้าต่างบ้านไม้เก่า เสียงนกร้องเบาๆท่ามกลางความเงียบสงัด ฉันยืนอยู่ในห้องโถงมือกำพวงมาลัยไว้แน่น หัวใจเต้นแรงจนแทบได้ยินเสียงสะท้อนในอก แม่ผัวนั่งอยู่บนโซฟาเก่าสายตาคมกริบจ้องมาที่ฉัน ริมฝีปากบางขยับพูดช้าๆแต่ชัดเจนทุกคำ ถ้าแกไม่ยอมเซ็น แกจะไม่มีที่อยู่ในบ้านนี้อีก ฉันกลืนน้ำลายรู้สึกเหมือนมีอะไรจุกในลำคอ ฝ่ามือเย็นเฉียบแม้เหงื่อจะซึมเต็ม เสียงฝีเท้าหนักๆของน้องผัวดังใกล้เข้ามา ฉันเหลือบตาไปเห็นเขากำหมัดแน่น ตบมันเสียงแม่ผัวสั่งเด็ดขาด ราวกับเป็นคำสั่งที่ไม่อาจขัดขืน ดวงตาน้องผัวแข็งกร้าวเหมือนคนถูกบังคับ ฉันถอยหลังจนหลังชนตู้ไม้ เสียงฝ่ามือตีอากาศดังวืด แรงกระแทกทำให้ฉันหน้าหันน้ำตาซึมทันที รสเค็มของเลือดแตะปลายลิ้น หัวใจฉันสั่นสะท้านด้วยทั้งความเจ็บและความอับอาย แม่ผัวยิ้มเย็นก่อนเอาเอกสารพินัยกรรมเก่าโยนลงบนโต๊ะ นี่คือสิ่งที่พ่อของฉันเขียนไว้ น้ำเสียงนั้นเต็มไปด้วยความมั่นใจว่าจะได้ทุกอย่าง แต่แล้วประตูไม้บานใหญ่ก็เปิดออก ทนายความสูงวัยก้าวเข้ามาในห้อง ในมือเขามีกล่องเอกสารเล็กๆที่ปิดผนึกแน่น สายตาทุกคู่หันไปมองทันที เขาวางกล่องลงบนโต๊ะอย่างระมัดระวัง ผมได้รับคำสั่งจากคุณปู่ของบ้านนี้ให้เปิดกล่องนี้ในวันที่ทุกคนมาพร้อมหน้า เสียงของเขามั่นคงและแฝงความลึกลับ แม่ผัวขมวดคิ้วส่วนน้องผัวมองอย่างสงสัย หัวใจฉันเริ่มเต้นแรงอีกครั้ง เสียงคลิกจากกุญแจเล็กๆดังในความเงียบ ฝาเปิดออกเผยซองเอกสารสีเหลืองเก่า ทนายค่อยๆดึงมันออกมา นี่คือพินัยกรรมฉบับสุดท้าย ที่ไม่มีใครรู้ว่ามีอยู่ ห้องทั้งห้องเงียบกริบราวกับเวลาหยุดหมุน แม้แต่ลมหายใจก็หนักขึ้น แม่ผัวเริ่มขยับตัวเล็กน้อย เหมือนมีอะไรติดคอ ฉันจ้องไปที่มือทนายอย่างไม่กระพริบตา เขากางเอกสารออกเสียงกระดาษกรอบแกรบสะท้อนในความเงียบ ทนายกวาดตามองทุกคนรอบห้อง สีหน้าของเขาสงบนิ่งแต่สายตากลับแฝงความหนักแน่น มือที่ถือเอกสารขยับช้าๆ เหมือนจงใจให้ทุกคนรอฟัง คุณปู่ของบ้านนี้ได้เขียนพินัยกรรมฉบับใหม่เมื่อ2 เดือนก่อนเสียชีวิต เสียงของเขาชัดเจน ทุกคำเหมือนหยดน้ำที่ตกลงบนผิวน้ำที่นิ่งสนิท แม่ผัวนิ่งไปเล็กน้อย แต่สายตายังแข็งกร้าว น้องผัวขมวดคิ้วมองเอกสารราวกับจะมองทะลุ ฉันยืนตัวตรงแม้ใบหน้ายังร้อนจากรอยตบ ทนายมองมาที่ฉันชั่วขณะ ราวกับกำลังบอกเป็นนัยว่าฉันควรตั้งใจฟัง เขาหันกลับไปอ่านต่อ ทรัพย์สินทั้งหมดรวมถึงบ้านหลังนี้ที่ดินและบัญชีเงินฝาก จะตกเป็นของ ทุกคนในห้องเหมือนหยุดหายใจ แม้แต่เสียงนาฬิกาแขวนก็เหมือนดังขึ้นผิดปกติ แม่ผัวโน้มตัวไปข้างหน้าเล็กน้อยสะใภ้คนโตของบ้าน หัวใจฉันกระตุก คำพูดนั้นสะท้อนอยู่ในหัวซ้ำแล้วซ้ำเล่า แม่ผัวรีบพูดแทรกทันที เป็นไปไม่ได้ พ่อฉันไม่มีวันเขียนแบบนี้ ทนายวางเอกสารบนโต๊ะ นี่คือเอกสารตัวจริงมีลายเซ็น และพยานยืนยันครบถ้วน เขาดันซองให้แม่ผัวดู แม่ผัวมือสั่น แต่ยังพยายามทำหน้าตาแข็ง น้องผัวมองสลับไปมาระหว่างฉันกับแม่ของเขา บรรยากาศในห้องเริ่มอึดอัดเหมือนมีแรงกดทับ ฉันยังคงนิ่งเฝ้าฟังทุกคำ แต่ในใจปั่นป่วนไปหมด เสียงหัวใจดังตึกตักจนฉันกลัวว่าคนอื่นจะได้ยิน ทนายหันมามองฉันอีกครั้ง คุณปู่ฝากบอกว่าเขาเชื่อในความซื่อสัตย์ของคุณ สายตาทุกคู่หันมาที่ฉันพร้อมกัน แม่ผัวกัดฟันแน่น นี่มันแผนของแกใช่ไหมเธอชี้หน้าฉัน น้ำเสียงเต็มไปด้วยโทสะและความไม่ยอมรับ ฉันส่ายหน้า ฉันไม่รู้เรื่องเลยค่ะ เสียงของฉันสั่นเล็กน้อย แต่ยังพยายามพูดให้ชัด น้องผัวเริ่มเดินวนไปมา ราวกับไม่รู้ว่าควรเชื่อใคร เขายกมือขึ้นลูบคอหายใจแรงขึ้น ทนายเปิดซองอีกใบ ยังมีจดหมายส่วนตัวจากคุณปู่ถึงคุณ เขาส่งกระดาษนั้นมาให้ฉันโดยตรง มือฉันเย็นเฉียบแต่ก็รับไว้ ตัวหนังสือบนกระดาษเป็นลายมือที่ฉันจำได้ มันคือคำจากคนที่ฉันเคารพเสมอมา ถ้าวันหนึ่งเจ้าถูกทำร้ายหรือถูกไล่จากบ้าน จำไว้ว่าบ้านหลังนี้คือของเจ้า เพราะเจ้าดูแลข้าในวันที่ไม่มีใครอยู่ข้างข้า ดวงตาฉันร้อนเผา ภาพความทรงจำในวันที่ฉันพยุงคุณปู่ขึ้นจากเก้าอี้ วันที่เขาล้มป่วยและไม่มีใครเหลียวแล ย้อนกลับมาอย่างรวดเร็ว แม่ผัวทุบโต๊ะเสียงดัง ฉันไม่ยอมรับ เอกสารนี่ต้องถูกตรวจสอบ เธอลุกขึ้นยืนทันที เสียงเก้าอี้เสียดสีกับพื้นไม้ดังเอียด น้องผัวพยายามรั้งแขนแม่ไว้ แต่เธอสะบัดออกแรงๆ บรรยากาศเต็มไปด้วยแรงกดดันจนแทบหายใจไม่ออก ทนายยังคงสงบ คุณสามารถตรวจสอบได้แต่ทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมาย เขาพูดช้าๆราวกับต้องการให้ทุกคำชัดเจน แม่ผัวหันขวับมาทางฉัน สายตาเต็มไปด้วยความโกรธและความผิดหวัง แกอย่าคิดว่าจะได้อยู่บ้านนี้อย่างสงบ ฉันยืนมองเธอไม่พูดโต้ตอบ เพราะรู้ว่าคำพูดใดๆตอนนี้จะยิ่งจุดไฟให้ลุกโชน หัวใจฉันเต้นแรงแต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพราะความกลัว มันคือความกล้าที่เริ่มก่อตัวขึ้น น้องผัวหลบสายตาเหมือนรู้สึกผิด เขายกมือขึ้นแต่รอยแดงบนแก้มฉัน ขอโทษ ฉันไม่ควรทำแบบนั้น เสียงเขาแผ่วลง ฉันเพียงพยักหน้าเล็กน้อย ไม่ได้ตอบอะไร เพราะในใจยังเต็มไปด้วยความสับสนและความเจ็บปวด แม่ผัวเดินออกจากห้องเสียงฝีเท้าหนักๆก้องไปทั่วโถง ประตูปิดดังปังสะเทือนผนังไม้เก่า ทิ้งความเงียบที่เย็นเยียบไว้เบื้องหลัง ทนายเก็บเอกสารใส่ซองอีกครั้ง ผมจะฝากไว้กับธนาคารเพื่อความปลอดภัย เขาลุกขึ้นยืนหันมามองฉันอย่างให้กำลังใจ ฉันยืนอยู่คนเดียวกลางห้อง ลมหายใจค่อยๆกลับมาเป็นปกติ แต่ในใจรู้ดีว่านี่คือเพียงจุดเริ่มต้นของการต่อสู้ครั้งใหม่ ฉันมองไปรอบๆบ้าน ผนังไม้ที่เคยดูธรรมดาวันนี้กลับเต็มไปด้วยความหมาย พื้นไม้ที่เคยก้าวผ่านอย่างไม่ใส่ใจ ตอนนี้กลายเป็นสมบัติที่ต้องปกป้อง เสียงลมจากหน้าต่างพัดเข้ามาอีกครั้ง พาเอากลิ่นดินชื้นหลังฝนตกเข้ามาด้วย มันทำให้ฉันนึกถึงวันที่คุณปู่พาฉันปลูกต้นไม้ข้างบ้าน ความทรงจำเหล่านั้นตอกย้ำว่า บ้านหลังนี้ไม่ใช่แค่ทรัพย์สิน แต่มันคือเรื่องราวและความผูกพันที่ไม่มีใครมีสิทธิ์พรากไป แต่ฉันก็รู้ดีว่า แม่ผัวจะไม่หยุดเพียงเท่านี้ และวันที่ความจริงทั้งหมดจะถูกเปิดเผยอย่างสิ้นเชิง ยังมาไม่ถึง เช้าวันถัดมา ท้องฟ้าครึ้มเหมือนฝนกำลังจะตก กลิ่นดินชื้นลอยมาตามลม ตั้งแต่ก่อนฉันจะเปิดประตู ฉันก้าวออกไปที่ระเบียง มองเห็นแม่ผัวกำลังคุยกับชายแปลกหน้า พวกเขายืนหลบมุมตรงรั้วบ้าน เสียงเบาแต่ท่าทางเร่งรีบและลับๆ ฉันแอบชะโงกดูจากหลังเสาไม้ เห็นเอกสารบางอย่างถูกส่งจากมือเขาให้แม่ผัว เธอรีบเก็บเข้ากระเป๋าเหมือนกลัวใครเห็น หัวใจฉันเต้นแรง ลมหายใจเริ่มถี่ขึ้น ความรู้สึกไม่ไว้ใจแผ่ซ่านไปทั่วตัว แม่ผัวเงยหน้าขึ้นมา ดวงตาเธอเหลือบมามองทางฉัน ฉันรีบถอยกลับเข้าบ้านทันที มือฉันกำพวงมาลัยที่แขวนอยู่ข้างประตูแน่น พยายามตั้งสติ แต่ภาพเมื่อครู่ยังวนอยู่ในหัว กลางวันนั้น น้องผัวมาหาฉันในครัว เขานั่งลงตรงเก้าอี้ไม้เก่า มองฉันอยู่พักหนึ่งก่อนเอ่ยเสียงเบา แม่กำลังหาหลักฐานใหม่ เพื่อยกเลิกพินัยกรรม ฉันชะงักมือที่กำลังหั่นผักหยุดทันที หลักฐานอะไร เขาส่ายหน้า ฉันไม่รู้ แต่แม่ไปติดต่อคนที่เคยทำเอกสารเก่า ฉันรู้สึกเหมือนมีอะไรจุกในอก เสียงมีดกระทบเขียงดังชัดในความเงียบ ความรู้สึกกดดันเริ่มกลับมาอีกครั้ง ช่วงบ่าย ทนายโทรมาหาฉัน เสียงเขาฟังดูจริงจัง มีคนพยายามขอสำเนาพินัยกรรมจากที่ธนาคารเก็บไว้ ฉันขมวดคิ้วทันที ใครคะ พนักงานบอกว่าเป็นผู้หญิง แต่ใช้ชื่อปลอม เสียงทนายชะงักเล็กน้อยก่อนพูดต่อ ผมสงสัยว่าเป็นคนในบ้านคุณ ฉันรู้ทันทีว่าหมายถึงใคร ความคิดวิ่งวนจนไม่สามารถยืนเฉยได้ มือเย็นเฉียบแม้อากาศอบอ้าว เย็นวันนั้น ฝนเริ่มตกลงมาหนัก เสียงเม็ดฝนกระทบหลังคาดังก้อง กลิ่นดินผสมกลิ่นไม้เก่าอบอวลทั่วบ้าน ฉันนั่งมองหน้าต่างเห็นแม่ผัวเดินถือถุงเอกสารเข้าห้องตัวเอง น้องผัวเดินตามเข้าไปแต่ประตูก็ปิดทันที เสียงพูดคุยลอดออกมาไม่ชัด แต่โทนเสียงแข็งและกดดัน ฉันตัดสินใจ เดินขึ้นไปยืนเงียบๆหน้าห้อง พยายามจับใจความจากเสียงด้านใน เราต้องทำให้มันดูเหมือนพินัยกรรมปลอม เป็นเสียงแม่ผัว ตามด้วยเสียงน้องผัวที่ฟังดูลังเล แต่แม่นี่มันผิดกฎหมาย เพื่อบ้านนี้ เพื่อชื่อเสียงตระกูลมันคุ้ม เสียงแม่ผัวหนักแน่นจนเย็นเยือก หัวใจฉันเต้นแรงจนน่ากลัวว่าจะได้ยิน ฉันรีบถอยลงบันไดอย่างเงียบที่สุด พยายามไม่ให้ไม้ส่งเสียงเอียดอาด ในคืนนั้น ฉันนอนไม่หลับ เสียงฝนตกเป็นจังหวะคล้ายเตือนว่าพายุใหญ่กำลังจะมา เช้าวันต่อมา ฉันตัดสินใจไปหาทนาย เล่าเรื่องที่ได้ยินเมื่อคืน เขานั่งฟังอย่างเงียบๆก่อนพยักหน้า เราต้องเตรียมตัว ผมมีบางอย่างที่คุณควรรู้ เขาลุกไปหยิบแฟ้มเอกสารสีดำจากตู้ วางลงบนโต๊ะตรงหน้า ฉันเปิดดู ข้างในคือรูปถ่ายคุณปู่กับฉัน ตอนที่เรากำลังช่วยกันซ่อมรั้วบ้าน ตอนที่ฉันพาเขาไปโรงพยาบาล และตอนที่ฉันทำอาหารให้เขานั่งกินบนระเบียง ด้านหลังภาพแต่ละใบ มีลายมือของคุณปู่ เขียนบันทึกสั้นๆ ว่า นี่คือคนที่ดูแลฉันในวันที่ไม่มีใครอยู่ ดวงตาฉันเริ่มพร่าด้วยน้ำตา มือสั่นเล็กน้อยขณะปิดแฟ้ม ทนายเอ่ยต่อ คุณปู่ฝากรูปเหล่านี้ไว้เพื่อเป็นหลักฐานทางใจ ถ้าใครพยายามบอกว่าพินัยกรรมนี้ไม่สมเหตุสมผล ฉันพยักหน้า ความรู้สึกมั่นใจเริ่มกลับมา แต่ก็รู้ดีว่านี่จะไม่ใช่การต่อสู้ที่ง่าย เย็นวันนั้น ฉันกลับถึงบ้าน เห็นแม่ผัวกำลังจัดโต๊ะอาหารเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่รอยยิ้มของเธอกลับดูแฝงด้วยบางอย่างที่ทำให้ฉันไม่สบายใจ น้องผัวนั่งเงียบไม่มองหน้าฉัน เขาเพียงขยับชามข้าวไปมา ราวกับไม่อยากมีส่วนร่วมในบทสนทนาใดๆ แม่ผัวเอ่ยขึ้น พรุ่งนี้ฉันจะไปที่ศาล น้ำเสียงเธอเต็มไปด้วยความมั่นใจ ฉันมองเธอตรงๆ ไม่พูดอะไร เพราะรู้ว่าศึกครั้งนี้กำลังจะเริ่มต้นอย่างจริงจัง คืนนั้น เสียงฝนหยุดตก แต่ลมแรงพัดผ่านบ้านไม้จนเสียงประตูสั่น ฉันนั่งเขียนบันทึกทุกสิ่งที่เกิดขึ้น เพื่อใช้เป็นหลักฐานในอนาคต ทุกตัวอักษรบนหน้ากระดาษ คือการย้ำเตือนว่าฉันจะไม่ถอย เพราะบ้านหลังนี้คือสิ่งที่คุณปู่ตั้งใจมอบให้ เช้าวันต่อมา ท้องฟ้าเหนือหมู่บ้านปกคลุมด้วยเมฆสีเทาหนา อากาศเย็นจนรู้สึกได้ตั้งแต่เปิดประตูออกไป ฉันสวมเสื้อคลุมยาว ก้าวลงจากบันไดไม้ช้าๆ เสียงพื้นไม้เอียดอาดเหมือนกำลังเตือนอะไรบางอย่าง น้องผัวนั่งอยู่ที่โต๊ะกลางโถง เขามองฉันเพียงแวบเดียวก่อนก้มหน้าลง มือเขากำถ้วยชาร้อนแน่นจนไอน้ำลอยคลุ้ง แม่ผัวเดินออกมาจากห้อง สวมชุดเรียบร้อยสีเข้ม ในมือมีแฟ้มเอกสารหนา เธอมองฉันด้วยสายตาที่เย็นชา เจอกันที่ศาล เพียงเท่านั้นเธอก็เดินออกจากบ้านไป ฉันยืนนิ่ง หัวใจเต้นแรงแต่ไม่ใช่เพราะความกลัว มันคือความพร้อมที่จะเผชิญ ระหว่างทางไปศาล เสียงเครื่องยนต์รถของทนายดังสม่ำเสมอ แต่ความเงียบระหว่างเราหนักอึ้ง เขาเหลือบตามามองฉัน วันนี้คุณต้องใจเย็นฟังให้ครบอย่าโต้ตอบจนเกินเหตุ ฉันพยักหน้ารับรู้ทุกคำ เมื่อถึงศาล ลานกว้างหน้าประตูเต็มไปด้วยผู้คน เสียงพูดคุยปนเสียงฝีเท้า แต่สำหรับฉันทุกอย่างเหมือนช้าลง ฉันเห็นแม่ผัวยืนอยู่กับผู้ชายในชุดสูทสีดำ เขาถือแฟ้มเอกสารเหมือนกัน คงเป็นทนายของเธอ สายตาแม่ผัวหันมาทางฉัน รอยยิ้มบางๆปรากฏบนใบหน้า แต่มันไม่ใช่รอยยิ้มแห่งมิตรภาพ มันคือรอยยิ้มของคนที่คิดว่าตนจะชนะ ภายในห้องพิจารณา ผนังสีขาวสะท้อนเสียงทุกคำพูดให้ดังขึ้น โต๊ะยาวกลางห้องมีเอกสารกองสูง กลิ่นกระดาษและหมึกปนกับกลิ่นไม้เก่า ผู้พิพากษานั่งอยู่ด้านหน้า สายตาคมและท่าทีสุขุม เสียงเคาะค้อนดังขึ้น เริ่มพิจารณาคดี ทนายของแม่ผัวลุกขึ้นก่อน เขาเปิดแฟ้มหยิบเอกสารออกมา พินัยกรรมที่ยื่นต่อศาลนี้เป็นเอกสารปลอม เสียงในห้องเงียบลงทันที แม้แต่การขยับเก้าอี้ก็แทบไม่มี เขาชี้ไปที่สำเนาเอกสาร ลายเซ็นนี้มีความแตกต่างจากเอกสารทางราชการของผู้เสียชีวิต แม่ผัวพยักหน้าช้าๆ ราวกับกำลังตอกย้ำทุกคำของทนายเธอ ทนายของฉันลุกขึ้น ขอให้ศาลอนุญาตให้ตรวจสอบโดยผู้เชี่ยวชาญ ผู้พิพากษาพยักหน้า เวลาผ่านไปอย่างช้า ผู้เชี่ยวชาญด้านลายมือเซ็นถูกเรียกเข้ามา เขานั่งลงเปิดเอกสารทั้งสองฉบับตรงหน้า เสียงกระดาษพลิกช้าๆดังชัดในความเงียบ เขามองผ่านแว่นเล็กๆ มือข้างหนึ่งลากปากกาแดงบนจุดสำคัญ แล้วเขาเงยหน้าขึ้น นี่เป็นลายเซ็นจริง แม่ผัวชะงักเล็กน้อย รอยยิ้มบนใบหน้าจางหายไป สายตาเธอเหลือบไปทางทนายของตัวเอง ผู้เชี่ยวชาญพูดต่อ มีบางจุดที่ดูแตกต่างเล็กน้อย แต่เป็นเพราะมือเจ้าของลายเซ็นสั่นในช่วงเวลานั้น ซึ่งสอดคล้องกับข้อมูลว่าท่านป่วยก่อนเสียชีวิต เสียงกระซิบดังขึ้นรอบห้อง แม่ผัวกัดฟันแน่น มือเธอกำขอบโต๊ะจนข้อนิ้วขาวซีด ทนายของฉันหยิบแฟ้มสีดำขึ้นมา ขออนุญาตศาล นี่คือรูปถ่ายและจดหมายส่วนตัวของผู้เสียชีวิต ฉันมองภาพเหล่านั้นทีละใบ ทุกใบคือความทรงจำจริง ทุกใบมีข้อความที่ยืนยันถึงความตั้งใจของคุณปู่ ผู้พิพากษาอ่านช้าๆ บ้านหลังนี้มอบให้สะใภ้คนโต เพราะเธอเป็นคนเดียวที่ไม่เคยทอดทิ้งฉัน แม่ผัวหลับตาแน่นราวกับไม่อยากได้ยิน น้องผัวที่นั่งอยู่ข้างๆเริ่มมองลงพื้น เหมือนแบกรับอะไรบางอย่างไม่ไหว แล้วจู่ๆน้องผัวก็ลุกขึ้น ผมมีเรื่องต้องพูด ทุกสายตาหันไปหาเขา แม่ผัวหันขวับมามอง นั่งลง เสียงเธอดังและสั่งตรง แต่เขาส่ายหน้า น้ำเสียงสั่นเล็กน้อยแต่มั่นคง แม่เป็นคนสั่งให้ผมทำร้ายเธอวันนั้น เพื่อบังคับให้เธอเซ็นสละสิทธิ์ เสียงในห้องดังฮือทันที ผู้พิพากษาเคาะค้อนเพื่อเรียกความสงบ แม่ผัวหันไปมองลูกชาย ดวงตาเธอเต็มไปด้วยความตกใจและโกรธ แกทำอะไรลงไป น้องผัวมองตรงไปที่ผู้พิพากษา ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นเธอไม่ได้โกหก ผมขอโทษต่อหน้าศาล ฉันยืนนิ่ง หัวใจเต้นแรงด้วยความรู้สึกที่อธิบายไม่ถูก ทั้งโล่งใจทั้งตกใจและทั้งเจ็บปวด ผู้พิพากษามองเอกสารมองภาพถ่ายและมองหน้าฉัน ก่อนเอ่ยเสียงชัด ศาลตัดสินให้พินัยกรรมฉบับนี้มีผลตามกฎหมาย เสียงค้อนดังปังในความเงียบ แม่ผัวนั่งนิ่งราวกับแรงทั้งหมดหายไป มือเธอค่อยๆหลุดจากขอบโต๊ะ ฉันสูดลมหายใจลึก มองออกไปนอกหน้าต่างศาล แสงแดดเริ่มลอดผ่านเมฆสีเทา เหมือนวันที่หนักอึ้งกำลังคลายลง แต่ฉันก็รู้ดีว่า แม้การต่อสู้ในศาลจะจบ การอยู่ร่วมกันในบ้านหลังนั้น อาจไม่ง่ายเลย หลังจากคดีสิ้นสุด ฉันกลับมาที่บ้านไม้เก่า บรรยากาศเงียบกว่าที่เคย แม้แต่เสียงนาฬิกาแขวนก็ฟังดูช้าลง แม่ผัวนั่งอยู่บนเก้าอี้ไม้ตรงระเบียง เธอมองออกไปที่ต้นมะม่วงหน้าบ้าน สีหน้าไม่ใช่ความโกรธเกรี้ยวเหมือนเดิม แต่เป็นความเหนื่อยล้าอย่างที่ฉันไม่เคยเห็น ฉันเดินเข้าไปวางถ้วยชาร้อนบนโต๊ะ ดื่มหน่อยนะคะ เธอเหลือบตามอง ก่อนจะรับถ้วยช้าๆ โดยไม่พูดอะไร ลมเย็นพัดกลิ่นดอกมะลิจากสวนหลังบ้าน เงาของใบไม้ไหวบนพื้นไม้เก่า ฉันนั่งลงฝั่งตรงข้าม ใจหนึ่งอยากจะพูดทุกอย่างแต่ก็เลือกเงียบ แม่ผัวจิบชา เธอวางถ้วยลงเบาๆ ฉันเคยกลัวว่าพ่อฉันจะมองว่าฉันล้มเหลว น้ำเสียงเธอแผ่วลงจนแทบเป็นกระซิบ ฉันเงยหน้ามอง เธอยังคงจ้องไปไกลๆ ฉันคิดว่าการรักษามรดกไว้เองคือการพิสูจน์ตัวตน แต่บางทีฉันอาจจะผิด หัวใจฉันอ่อนลง แม้จะไม่ลืมสิ่งที่เธอทำ แต่ก็เข้าใจว่าเบื้องหลังความแข็งกร้าวนั้น มีความกลัวและความกดดันซ่อนอยู่ คุณปู่รักคุณข้าฉันพูดช้าๆ แต่ท่านก็อยากให้ทุกคนในบ้านอยู่กันอย่างสงบ แม่ผัวหันมามอง สายตาเธออ่อนลงเพียงเล็กน้อย ก่อนจะลุกขึ้นยืน ฉันไม่รู้ว่าจะทำได้ไหม แต่จะลอง เธอเดินกลับเข้าบ้าน ทิ้งฉันนั่งฟังเสียงลมและมองท้องฟ้าที่เริ่มเปิด เมฆสีเทาเลื่อนผ่านไปช้าๆ แสงแดดยามเย็นอาบพื้นระเบียงจนดูอบอุ่น ฉันหลับตาสูดลมหายใจลึก รับรู้ถึงความสงบที่ค่อยๆกลับมา แม้รู้ว่าเส้นทางข้างหน้ายังไม่ง่าย แต่วันนี้อย่างน้อยก็ไม่มีการต่อสู้ในศาลอีกต่อไป บ้านหลังนี้ ไม่ใช่เพียงสมบัติจากพินัยกรรม แต่มันคือสถานที่ที่ความเข้าใจและการให้อภัย จะค่อยๆเติบโตเหมือนต้นไม้ที่คุณปู่เคยปลูกไว้ และฉันจะดูแลมันให้ดีที่สุด เพื่อตัวฉันเพื่อคุณปู่ และเพื่อให้บ้านนี้เป็นบ้านของทุกคนจริงๆ